สวัสดีครับก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือรายการแปลสตอรี่การ์ดของ Touhou LostWord part ที่ สิบเอ็ด ครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมีเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็เตรียมมาเล่าด้วยนะ เป็นเหมือนเรื่องแถมครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าท่านเซเบอร์เนี่ยได้ทำการ spoil ในเรื่องตอนล่าสุดของ Touhou Lotus Eater หรือก็คือมังงะภาคมิโยอิอะครับ แล้วในตอนนี้เนี่ยมันก็มีตัวละครใหม่เข้ามาในเนื้อเรื่องด้วยก็คือตัวของ เอ่อซังเนียวเหรอ นั่นแหละที่เป็นตัวละครในภาคสิบแปดอะ แล้วทีนี้ก็เลยมีบางคนที่แบบพูดขำๆด้วยครับว่า เอ้าตัวละครจากภาคสิบเจ็ดเนี่ยยังไม่ลงมาในมังงะสักคนเลยนะ แต่ดันข้ามมาเป็นภาคสิบแปดซะแล้วอะเออก็ประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยก็มีท่านผู้หนึ่งเนี่ย พิมพ์มาได้น่าสนใจครับ คือท่านคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า อยากให้มิซึมารุ ซึ่งก็เป็นตัวละครจากในภาคสิบแปดเหมือนกันนี่แหละ มีบทในมังงะเรื่องนี้เช่นกันครับ ซึ่ง เขาก็เขียนเหตุผลมานะ แต่ว่าไอเหตุผลตัวนี้นี่แหละที่ทำให้ผมสนใจแล้วก็หาข้อมูลมาฝากกันครับ ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลของทามะสึคุริมิซึมารุที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ย ผมแปลมาจากในวิกิอังกฤษนะครับ แต่ว่าข้อมูลอ่ะท่านเซเบอร์ได้แปลเอาไว้ใน Touhou Thailand Fanpage แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ท่านผู้ชมจะฟังเนี่ยก็ฟังหูไว้หูด้วยละกัน เพราะว่ามันน่าจะไม่ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หมายถึง skill แปลของผมอะ Tamatsukari มิซึมารุ เป็นบอสที่โผล่มาในด่านที่สี่ของภาคสิบแปดครับ เธอเนี่ยเป็นเทพที่สามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่ามากาทามะ ท่านเซเบอร์แปลไว้ในเพจว่ามณีงอ เพราะงั้นผมจะขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ไอ้มณีงอเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักมันก็คือ ไอ้ที่มิซึมารุอะห้อยเอาไว้นั่นแหละครับ มณีงอในโทโฮโปรเจกต์เนี่ยมันจะมีความสามารถในการ ก๊อปวิญญาณของสิ่งมีชีวิตได้นิดหน่อย รวมถึงกระทั่งความสามารถและความทรงจำก็สามารถก๊อปได้ด้วยเช่นกัน เธอเนี่ยจึงใช้พลังของมณีงอในการวิเคราะห์ข้อมูลของผู้คน ที่เธอต้องเผชิญหน้าด้วย มันฟังดูคล้ายกับไอ้ ability card ในเหตุวิปลาสภาคนี้ใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่แปลกเพราะว่า วัสดุที่ใช้ทำอ่ะมันคืออันเดียวกัน นั่นก็คือตัวของมณีมังกร จะบอกว่าเป็นแร่ที่เป็นต้นตอของความชิบหายในภาคนี้ก็ว่าได้ แต่จะโทษไอ้ตัวแร่เนี่ยก็ไม่ถูก เพราะว่ามันควรจะไปโทษไอ้คนที่เอาตัวแร่เนี่ยไปใช้ประโยชน์มากกว่านะ ต้นแบบของมิสุมารุเนี่ยได้มาจาก ทามาโนยะโนะมิโคโตะ หนึ่งในเทพผู้มีส่วนร่วมในการล่ออามาเทราสึออกมาจากถ้ำ ด้วยการสร้างยาซาคานิโนะมากาทามะ ซึ่งต่อมาไอยาซาคานิอะไรเนี่ยมันจะกลายมาเป็นหนึ่งในไตรราชกุภัณฑ์ของญี่ปุ่นด้วยครับ ภายหลังจากการจุติของนินี่หลานชายของอามาเทราสึ ทามาโนยะเนี่ยก็เป็นเทพบรรพบุรุษของตระกูลทามัตสึคุริ ตระกูลที่คอยสร้างอัญมณีรวมถึงตัวของมณีงอด้วย ซึ่งชื่อของตระกูลนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของนามสกุลของมิสุมารุนั่นเองครับ ส่วนชื่อจริงๆของนางเนี่ย รู้สึกว่าในสมัยก่อนคำว่ามิสุมารุเนี่ยมันจะเขียนด้วยคันจิอีกแบบ ซึ่งมันหมายถึงห่วงโซ่ หรือห่วงลูกปัด ที่มักจะเอามาใส่เป็นสร้อยคอ ก็น่าจะเป็นตัวของมากาทามะหรือมณีงอนั่นแหละครับ ในวิกิอังกฤษเนี่ยบอกว่านิสัยของเธอเป็นคนเข้มงวด บงการเก่ง พูดจาดูเป็นทางการ และดูมีอำนาจ ส่วนบทบาทของเธอในเนื้อเรื่องของภาคสิบแปดเนี่ย ดูจะเป็นผู้มีบุญคุณต่อตัวเอกครับ คือตัวเอกของเราเนี่ยจะเข้าไปในโพรงมังกรลุง แล้วก็เจอกับมิสุมารุ ซึ่งเธอเนี่ยเห็นว่าตัวเอกของเราเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดา ไม่ควรเข้ามาในถ้ำที่ออกซิเจนน้อยแบบนี้ ไม่งั้นเนี่ยอาจถึงตายได้ ก็เลยเตือนไปครับ แต่ตัวเอกของเราก็ไม่เชื่อ ก็เลยสู้กัน หลังจากสู้กันเสร็จเนี่ย นางก็จะบอกว่าต้นเหตุจริงๆเนี่ยมันอยู่บนภูเขา ก็น่าจะเป็นภูเขาโยไคนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ แล้วก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ ก่อนเข้าด่านเอ็กซ์ต้าไปเจอกับโมโมโยะ คือนางจะมาขายการ์ดให้เราก่อนจะไปสู้กับโมโมโยะครับ และความน่าสนใจที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนี่ย มันมาจากเนื้อเรื่องของเรมุครับ คือมันจะมีบทพูดของมิสุมารุที่บอกว่าตัวของเธอเนี่ยเป็น คนสร้างลูกแก้วหยินหยางที่เป็นอาวุธของมิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเรครับ นั่นทำให้เป็นไปได้ครับว่าเธอคนนี้เนี่ยจะรู้จักกับเทพในศาลเจ้าฮาคุเร แล้วก็ผนวกกับข้อมูลที่ผมเพิ่งไปเจอมาแบบสดๆร้อนๆเลยก็คือ ตัวของคาเซนเนี่ยจะรู้ด้วยครับว่าร่างสถิตของเทพในศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยก็คือลูกแก้วหยินหยางที่มิสุมารุเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นนี่แหละครับ แต่ว่าในวิกิอังกฤษอ่ะก็บอกเอาไว้ครับว่าความสัมพันธ์ของเธอกับ เทพในศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดครับ เพราะว่าในเนื้อเรื่องมันก็แค่บอกว่าตัวของนางอ่ะเป็นคนสร้างลูกแก้วหยินหยางเท่านั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าตัวของมิสุมารุเนี่ยจะมีบทบาทมาเผยอะไรที่เกี่ยวกับเทพในศาลเจ้าฮาคุเรอีกหรือเปล่า ที่ผมสนใจเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมได้ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับเทพในศาลเจ้าฮาคุเรเพื่อมาทำคลิปใช่ไหมซึ่งมันก็ไปเจอไอ้ทฤษฎีหลายๆอย่างมาซึ่งหนึ่งในนั้นอ่ะมันก็มีความเกี่ยวข้องกับ ลูกแก้วหยินหยางด้วยเนาะที่เกี่ยวข้องกับชินเกียวคุอ่ะ แต่ก็นั่นแหละมันก็คงต้องรอดูกันต่อไปแหละว่าสรุป ท่านซุนแกจะเฉลยออกมาหรือเปล่าเพราะจริงๆมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ มันน่าจะสามารถเฉลยได้แล้วว่าชื่อของเทพในศาลเจ้าเป็นใครแต่ว่า มันก็ยังไม่ถูกเผยออกมาอยู่ดีอะนะ หรือมันจะเป็นปริศนาทิ้งเอาไว้อย่างนี้ตลอดไปหรือวะ โอเคผมว่าเข้าเนื้อเรื่องหลักกันเอ้ย โอเคก็เข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่านะครับ ผมพูดแบบไม่อวยเลยนะว่า story card ในวันนี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันครับ ก็ไปดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็น story card ใบไหนแต่ก็น่าจะเดากันได้แล้วแหละ ก็แล้วมันจะเดาไม่ได้ได้ยังไงกันล่ะเพราะว่าผมเอาไปขึ้นหน้าปกนี่หว่า story card ในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Hakurei Tea Party ปาร์ตี้น้ำชาณศาลเจ้าฮาคุเร ก็เป็น story card ระดับห้าดาวนะครับที่มาจากในอีเวนต์รอบก่อนนะ จะบวกในเรื่องของเลือดแล้วก็โจมตีหยินนะครับ ส่วน passive เนี่ยบอกว่า อันแรกเนี่ยบอกว่าจะทำให้ spell card เก็บ spirit power เยอะขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn อีกอันนึงเนี่ยบอกว่า เมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากนายหญิงเนี่ยจะลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn ครับ เป็นพวกคุณหนูอะไรอย่างงี้มั้ง แบบพวก เรมิเลียอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ตัวของยูคาริอย่างเงี้ยก็น่าจะได้นะครับ ก็มาที่ข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลที่หนึ่ง มาตาระโอคินะ หนึ่งในปราชญ์ผู้สร้างเกนโซเคียวเธอเคยเป็นคนก่อเหตุวิปลาสที่เกิดขึ้นในอดีต แม้ว่าเธอจะเป็นเทพลับ ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยกำลังหลบซ่อนอยู่นะ เธอแค่ถูกเข้าใจว่าเป็นเทพองค์นู้นองค์นี้ไปเรื่อย แต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็กลายเป็นพระแม่ธรณีของเกนโซเคียวไปแล้วล่ะ ข้อมูลที่สอง ฮาคุเรเรมุ มิโกะแห่งศาลเจ้าฮาคุเร ผู้ต่อสู้เพื่อแก้ไขเหตุวิปลาสต่างๆ ทุกครั้งที่เธอแก้หนึ่งในเหตุวิปลาสอันมากมายได้ เธอก็จะได้เพื่อนมานั่งดื่มชาเพิ่ม เพื่อนผู้มีพลังอันแข็งแกร่งในการก่อเหตุวิปลาสนั้นตั้งแต่ต้น จะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ดูแปลกๆก็ว่าได้ เธอเนี่ยมักจะเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยหากระสุนอยู่บ่อยๆ แม้กระทั่งกับโอคินะและยูคาริเองก็ด้วย ข้อมูลที่สาม ยาคุโมะยูคาริ นักปราชญ์และโยไคสุดเก่าแก่ของเกนโซเคียว เธอเป็นเพื่อนกับโอคินะ และปฏิบัติต่อเรมุเนี่ยเหมือนกับน้องสาวของเธอ เรมุเคยบอกว่ายูคาริเหมือนกับแม่มากกว่า แต่ก็ถูกทำให้เงียบไปด้วยรอยยิ้มของยูคาริ วันนี้เนี่ยเธอปล่อยหน้าที่ทั้งหมดให้กับรัน จึงสามารถมาผ่อนคลายแล้วก็สนุกกับถ้วยชาเขียวกับเพื่อนแล้วก็น้องสาวของเธอ ตอนผมแปลข้อมูลที่สามเนี่ยรู้สึกอิ่มเอมใจยังไงไม่รู้แฮะ เหมือนนั่งดูอาเคบิจังอยู่อะ อีกทั้งในข้อมูลที่หนึ่งแล้วก็ข้อมูลที่สามเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ด้วยนะครับว่าโอคินะและยูคาริเนี่ยเป็นหนึ่งในปราชญ์แห่งเกนโซเคียว ตัวของยูคาริเนี่ยเรารู้กันมานานแล้วล่ะครับว่าตัวของนางเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เสนอให้สร้างมหาเขตแดนฮาคุเร แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้นตอของข้อมูลนี้เนี่ยมันมาจากไหน แต่เดาว่าน่าจะเป็นในหนังสือโทโฮกุมอนชิกิแหละ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันมีพูดถึงอยู่ ส่วนของโอคินะเนี่ยก็ปรากฏมาในเนื้อเรื่องภาคสิบหกที่นางเป็นบอสนั่นแหละครับ แล้วก็เท่าที่ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาตั้งนานแล้วนะ เขาบอกว่าปราชญ์แห่งเกนโซเคียวหรือเหล่านักปราชญ์โยไคเนี่ยถูกยืนยันได้ทั้งหมดสามคนครับ ก็ไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยจะมีใครถูกยืนยันมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะ ก็อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคนที่ผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันแล้วแหละ นั่นก็คือยักษ์แขนเดียวอิบารากิคาเซน ข้อมูลที่เผยว่านางเป็นหนึ่งในปราชญ์แห่งเกนโซเคียวเนี่ย ก็คือมังงะ Official โทโฮอิบาระคาเซนนั่นเองครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่พอจะยืนยันได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในปราชญ์แห่งเกนโซเคียวก็คือโทโฮภาค สิบสี่จุดห้า เนื้อเรื่องของมาริสะ คือมันจะมีบทพูดของคาเซน อันนี้เนี่ยผมเอาที่ท่านเซเบอร์แปลมานะครับ คาเซนเนี่ยจะพูดว่าในนามของนักปราชญ์จุดๆๆจงคลายผนึกหนึ่งร้อยสามสิบปีณบัดนี้ คือมันเป็นบทพูดของคาเซนที่จะส่งตัวของมาริสะไปที่โลกภายนอกครับ เพื่อที่จะยับยั้งผลของออคาบอลมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวของมาริสะเนี่ยรวบรวมตัวของออคาบอลครบเจ็ดลูกไง นอกจากนี้ในข้อมูล story card ใบอื่นในเกมนี้เนี่ย ก็ยังบอกด้วยครับว่าเธอเนี่ยชอบออกไปโลกภายนอก นั่นก็หมายความว่าตัวของคาเซนเนี่ยสามารถเข้าออกมหาเขตแดนได้แบบตามใจชอบเลยนะครับ โอเคก็กลับมาที่ข้อมูลใน story card นะ ข้อมูลที่สี่ โอคินะเนี่ยบอกไว้ในเหตุการณ์ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของเหล่าภูตว่า เธอเนี่ยมาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับการเติบโตของเด็กๆ ในฐานะพระแม่ธรณี ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวตนเทพอันหลากหลายของเธอ พระแม่ธรณีเป็นเทพแห่งชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ของโลก บางครั้งพวกเขาก็เข้าใจว่าเธอเป็นมารดาแห่งสวรรค์ หรือเทพีไกอา มันสมเหตุสมผลที่เทพีอย่างเธอเนี่ยจะมาเพื่อชื่นชมความสำเร็จของเหล่าภูตที่แสดงให้เห็นถึงพลังชีวิตแห่งธรรมชาติ พูดตามตรงว่าข้อมูลที่สี่เนี่ย ไอ้ชื่อของเทพเนี่ยผม ไม่ค่อยชัวร์นะครับ ไม่ว่าจะคำว่า Earth Mother Goddess ที่ผมแปลเป็น พระแม่ธรณี แล้วก็ไอ้คำว่า Heavenly Mother ที่ผมแปลเป็น มารดาแห่งสวรรค์ และอีกคำหนึ่งที่รู้สึกว่ามันจะในได้ถึงเทพหลายองค์เลยก็คือ Mother Earth ครับ คือ มันจะในเป็นตัวของพระแม่ธรณีก็ได้ จะ ในเป็นเทพีไกอาก็ได้ครับ แล้วก็มันจะมีเทพองค์อื่นๆอีกที่แบบ มีความสามารถที่ใกล้เคียงกัน ผมก็ไม่แน่ชัดว่า เอ๊ะ ผมควรจะเอาชื่อของใครเข้าใส่เข้ามาดีก็เลยแบบ ยกเอามาเป็นคนที่แบบผมพอจะรู้จักแล้วละกัน ก็เลยเป็นเทพีไกอาเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครพอจะรู้ว่าไอ้คำเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะแปลเป็นเทพองค์ไหนเนี่ยก็สามารถ คอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะ ต่อมาก็เป็นข้อมูลสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อมูลที่ห้า ทำไมโอคินะและคนอื่นๆเนี่ยถึงต้องการทดสอบเหล่าภูต อาจอธิบายได้อย่างหนึ่งว่าที่พวกเขาทำแบบนั้นน่ะก็เพื่อช่วยปกป้องเกนโซเคียว เมื่อต้องเจอกับเหตุวิปลาส LostWord ที่เป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต แต่ก่อนอื่นพวกเขาเนี่ยก็ต้อง คิดการทดสอบขึ้นมาก่อน ขณะที่พวกเขาเนี่ยก็ดื่มชาแล้วก็นั่งพักไปพลางอะนะ โอเค ผู้วาดรูปประกอบของ Story Card ในวันนี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีชื่อว่า อายามินะครับ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ ผมว่าเป็นลายเส้นที่ดูน่ารักดีนะ ผมชอบอะ นี่ อันนี้ก็เป็นคนพี่สาวนะครับ ยูคารินั่นเองนะ นี่ขนาดยูคาริแล้วเนี่ยยังดูน่ารักเลยอะ จะว่าไปคุณพี่สาวเนี่ยต้องการ น้องเขยไหมครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นคุณน้องสาวนั่นเองนะ ทำไมหน้าตานางดูไม่ค่อยสบอารมณ์ยังไงไม่รู้อะ <laughs> แล้วก็นี่เนี่ย เอ๊ะ ทำไม หน้าตาเพื่อนคุณพี่สาวเนี่ยถึง คล้ายไอดอลคนหนึ่งในโฮโลไลฟ์เลยวะเนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตัวของเรมุเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพเลยนะครับ มันน่าจะในถึงว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย มักจะเกิดอยู่รอบตัวของเรมุนี่แหละ เพราะว่านางเป็นนางเอกยังไงล่ะ ก็ว่าไปนั่น โอเค ก็ถ้าเกิดว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยมันมีตรงจุดไหนที่ผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า Story Card ใบต่อไปเนี่ยจะเป็นใบไหนก็สามารถ กดติดตามได้โดยการกดปุ่ม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว และถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย